แต่งแล้วค่ะ เซเลบคนดังชายรักชายเข้าวิวาห์หวาน สินสอดน่ารักน้อยคนนั้นจะทำค่ะ คบหากันมา แปด ปีค่ะ ปีเตอร์ และก็เอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณคเดช ยังวิไล มักจะเห็นโมเมนต์หวานทั้งคู่บ่อยมากนะคะ ช่วยกันสร้างครอบครัวค่ะ เริ่มจากศูนย์เลย จนวันนี้เพียบพร้อมทุกอย่าง และด้วยความที่โลกเปิดกว้าง สังคมเปิด ครอบครัวทั้งคู่ก็พร้อมค่ะ จึงเป็นฤกษ์งามยามดีตัดสินใจแต่งงาน ด้วยสินสอดน้องหมาหนึ่งตัวถามถึงเรื่องลูกไม่ได้คิดตรงนั้นนะ เพราะหากสังคมเองเนี่ยยังไม่เปิดกว้างถึงนั่น หากจะมีลูกเกรงว่ามีปัญหาตามมา ตอนนี้ก็เอาเรื่องสมรสเท่าเทียมให้ได้ก่อน ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทั้งคู่ออกมาเปิดใจเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะ